เปิดชีวิตจริงลีน่าจังเปิดห้องเสื้อผ้าอึ้งเห็นตู้เย็นช็อกกว่ามดดำทนไม่ไหวช่วยเคลียร์
นึกว่าเธอรวยคนเดียวเหรอบ้านเธอเป็นหมื่นล้านทำไมฉันจะมีบ้านกับเขาไม่ได้ฉันอยู่บ้านนี้มา
ไม่ใช่ ฉันงง
33 ปี
นี่คลินิกเปิดคลินิก
เปิดคลินิกมา4 ปีตั้งแต่62จนถึงเดี๋ยวนี้ 66
แล้วทำไมไม่รักษาตัวเอง
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตสวัสดีก่อนได้เลยไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
เปิดคลินิก
ทำไมเปิดคลินิกแล้วมันเป็นอะไรเหรอคะเสียหายตรงไหน
แล้วใครรักษาเป็นหมอด้วยเหรอคะ
มีหมอค่ะหมอประจำอยู่นั่นค่ะ
อ๋อฉันดูว่าลีน่าจังเป็นหมอ
กินเศษอาหารเหลือจากเพื่อนบ้านวัยเด็กลำบากมากทำมาหากินไม่ไหวแล้ว ต้องเก็บเงินไว้สุดเรียวเปิดบ้านจริงลีน่า จังเคยมีปีละ100 ล้านล่าสุดอยู่คนเดียวเปิดห้องเสื้อผ้าอึ้งเห็นตู้เย็นช็อกกว่ามดดำทนไม่ไหวช่วยเคลียร์ วันที่ 26 มีนาคม 2566 รายการตีท้ายครัวเปิดชีวิตจริงสุดเรียวลีน่า จังพาชมบ้านที่อยู่จริงมา 33 ปีลีน่า จังที่มีภาพดุดันปากร้ายคนจ้างไปด่าครั้งละล้านเผยถึงบ้านและเป็นคลินิกที่เปิดมา 4 ปีรักษาโรคแต่เป็นที่อยู่อาศัยอยู่มา 33 ปี ลีน่าจังย้อนความหลังเมื่อก่อนเป็นแม่ค้าต้องนั่งนับเงินวันหนึ่ง10 กว่าล้านเอาเงินใส่ถุงก๊อบแก๊บไปธนาคารมันปลอดภัยคนคิดว่าขยะจะได้ไม่มาปล้นเรา ถามว่ายุครุ่งเรืองประตูน้ำลีน่าจังยอมรับว่าขายดีมากวันหนึ่งผลิตเสื้อผ้าหลายหมื่นตัวลูกน้องเกือบ 5,000 คน ตึก 6 ชั้น 2 ห้องอยู่ยังไงอยู่คนเดียวมา 20 ปีลูกทนไม่ไหวเราปากร้ายก็หนีไปอยู่ที่อื่นในวัย 64 ก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขพึ่งตัวเองตื่นมาตี 4ก็ไลฟ์ เขาจ้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์เดือนพฤศจิกาฉันได้ตั้ง10 กว่าล้านแต่มาธันวามกรากุมภา ตกงาน ย้อนวัยเด็กลำบากไม่มีจะกินเลยอยู่วรจักรต้องเอาอาหารเหลือจากร้านอะไหล่มาเทรวมกันเป็นจับฉ่าย ให้เรากินส่วนวันที่อู้ฟู่ของชีวิตลีน่าจังบอกว่าขายเสื้อผ้าปี 31 ถึง 32 ฝรั่งต่างประเทศสั่งซื้อปีละ 2,000 ล้านได้กำไร 100 ล้านจนปี 33 อิรักบุกปิดน่านฟ้าเราก็เจ๊ง ก่อนจะพาไปชมชั้นต่างๆของบ้านพิธีกรบนอุบกับบันไดวนกว่าจะขึ้นไปได้แต่ละชั้นถึงกับถามว่าอยู่ได้ยังไงก่อนจะเปิดตู้เย็นทำพิธีกรช็อกหนักมีแต่อาหารที่เหลือเก็บแช่แข็งเจ้าตัวยอมรับแช่ไว้เป็นปีก็มีเพราะชีวิตเคยจนมาก่อนกินอาหารเหลือก็มาเก็บไว้กินอีกทำเอามดดำคชาภาพิธีกรทนไม่ไหวต้องให้ทีมงานขนของเหลือในตู้เย็นไปทิ้งทั้งหมด เปิดห้องเสื้อผ้าทำพิธีกรตกใจอีกเพราะไม่มีตู้เสื้อผ้าใช้วิธีเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงพลาสติกไว้เจ้าตัวบอกว่าเพราะถ้าซื้อตู้ต้องเสียเงินแล้วขนตู้ขึ้นมาลำบากเป็นบันไดวน พาไปดูห้องนอนกว่าจะขึ้นมาได้ลำบากแถมไม่มีห้องน้ำจนมดดำถามว่าทำไมมีเงินไม่ทำบ้านให้ดีๆอยู่สบายๆลีน่าจังตอบว่าไม่มีตังตอนนี้อายุ 64 แล้วทำมาหากินไม่ไหวแล้วนะเราต้องเก็บเงินไว้เผื่อวันไหนโชคร้ายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะได้จ้างพยาบาล2 คนมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราไม่งั้นนอนจมขี้จมเยี่ยว